ศูนย์เทสลาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ยังไม่เปิดให้บริการนะ แต่ว่าเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนเขามี Grand Opening จัดงาน เชิญมา 15,000 คนเท่านั้น วันนี้เราจะไป car meet กันครับ แต่เป็นงานใหญ่ฮะ ธีมคอนเซปต์คือเป็นรถ 90 คันนี้น่าจะไปร่วมงานด้วยหรือเปล่า
Turn left, FM
ฝั่งนู้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ ดีนะไม่เกิดฝั่งนี้
812, Farm to Market 812.
อุ้ย วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะฮะ พาเด็กๆมางาน car meet ก็อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วเนาะนี่แหละ มางาน meeting รถแต่เราไม่สามารถเอารถแนวๆแบบสปอร์ต มาได้ <laughs> ก็ต้องเป็นรถครอบครัวแบบนี้ Subaru Outback มาแล้ว S2K สีเหลืองสวยไหม
อ๋อ S2K
โอ้ยคนมาร่วมงานเยอะ GTR สวยไหมลูก นี่คันนี้นั่งได้4คนเลยนะ ก็สวยนะ
นี่ไง
คันนี้จะออกป่ะ Viper เหมือน Viper จะออกป่ะ ไอ้น้องดีเจอรถ ของเล่นตัวเองครับ
ใช่เห็นแล้ว
RX-7 ใช่ไหมเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จากคลิปที่แล้วนะมีบางคอมเมนต์อาจจะเข้าใจผิดคิดว่าผมมองหารถครอบครัวที่เป็นรถซิ่งพาเด็กไปนู่นไปนี่ได้ก็เลยแนะนำ SUV รุ่นต่างๆมารวมไปถึงกระบะด้วยนะครับ ก็ต้องขอบอกว่ารถครอบครัวผมมีแล้วก็คือคันนี้นะเจ้า Subaru Outback นะครับ มันก็ซิ่งนะแรงเทอร์โบโอเคเลยแหละแต่คืออย่างที่บอกไปวัน feel มันแบบเนี่ยมันไม่ได้มัน feel มันนั่งสบายเกิน
$10 on credit card or
Debit card it's okay
debit? Okay.
yeah จ่ายค่า parking 10 เหรียญ รถสวยๆเยอะนะเนี่ยออสตินน่ะแต่เหมือนเขาไม่ค่อยมีงาน meeting ให้ แบบที่ฮิวสตันน่ะที่เป็นร้านกาแฟที่แบบทุกคนสามารถมาทุกวันอาทิตย์ได้อย่างเงี้ยมันไม่มีแบบนั้นคนก็เลยเหมือนกับว่ามีรถสวยเยอะจริงแต่ จอดเก็บอยู่ในบ้านกันหมดไม่ค่อยเอามาขับเอามาจอดข้างกับมิยาด้าคันเล็กไปเลยเดี๋ยวเดียว เห็นว่าสีคล้ายๆกันเนี่ย <laughs> น้องดีเอารถอะไรมา meeting เนี่ย เอาพอชมาเหรอ
รถตำรวจ
สภาพดีโคตร M3 Coupe ก็มา FTO ได้เห็นตัวเป็นๆในอเมริกาแล้วทีแม่งมีคนเล่นด้วยเว้ย ผมเพิ่งเคยเห็นตัวเป็นๆเนี่ย อันนี้ import เข้ามาพวงมาลัยขวาแน่นอนมันไม่ใช่เป็นรถในประเทศอเมริกาครับ เจอรถของเล่นน้องดีแล้วสีเดียวกันเลย ใช่ไหมน้องดี
ใช่ครับ
น้องดีบอกขอมาดูข้างหลังว่าเหมือนรถชั้นจริงหรือเปล่าเหมือนใช่ไหม
เหมือนคันรถมันมีนั่งข้างหลังได้ด้วยดูสิ
ใช่ที่ไหนล่ะมันไม่มีเบาะข้างหลังอ่ะมันนั่งได้2คน
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ใหม่จากพร้อมนะครับ เป็นสบู่โฟมล้างมือนะฮะ เพียงแค่กดลงบนมือนะฮะ สัมผัสนุ่มหอม สดชื่น หาซื้อได้ที่ Big C Lotus Makro ห้างท็อป หรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมซื้ออุดหนุนมาตั้งไว้ในห้องน้ำที่บ้านนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Radwood ครับ ธีมก็คือเป็นรถที่ไม่เกินปี 90 น่ะ เอามาโชว์ได้หมด หน้างานนี้คือแบบไม่ธรรมดานะ มีที่ตรวจอาวุธด้วยอ่ะ ผ่านเข้ามาแล้วครับ ผมปลอดอาวุธ โอ้โห ดูเบนซ์กันนี้ด้วยก่อน โอ้โห สภาพโคตรดีสุด อารมณ์แบบ เป็นงาน meeting ธีมแบบ 90 แล้วยังมี fun park อีก Supra ผมก็ดูไว้นะ ตอนนี้กำลังดูเรื่องราคาแล้วก็สภาพรถอยู่ มีงานแข่งวันนี้ด้วยเหรอ ในสนาม คนมานั่งดูรถแข่งกันเต็มไปหมดเลย โอ้ Mitsubishi Eclipse แต่ว่าทำสีใหม่อะไรใหม่ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นแล้วนะ ยางแบบ เหนียวมาเลย นี่ก็เป็นรถอเมริกันอีกคันหนึ่งฮะ Buick ไม่เคยเห็นเลยรุ่นนี้ Buick นี่เหมือนจะเจ๊งไปรอบนึงแล้วอยู่ๆก็หลังๆนี้กลับมาใหม่นะครับ เริ่มขาย ดีแล้ว อันนี้ Porsche 915 ปี 1982 ครับ สภาพเนียนมากๆ ไม่รู้ปัจจุบันราคาโดดไปเท่าไหร่แล้ว แต่จริง Corvette ถ้าสภาพดีๆก็สวยนะ ปีเก่าๆอ่ะ เสียงเพลงตาม meeting ก็ว่าดังแล้วนะ เจอเสียงรถแข่งวิ่งตลอด ไม่ไหว รถ Ghostbuster แต่ผมว่าไม่ใช่เป็นคันที่ถ่ายหนังนะ แต่ว่า อันนี้เป็นคันที่เหมือนกับว่าเขาซื้อมาทำให้เหมือนเฉยๆ คันที่ถ่ายหนังอยู่ในฉากหนังจริงๆอะผมไปถ่ายมาแล้ว อยู่คลิปไหนจำไม่ได้ นี่มีผีห้อยไว้ด้วย
อ้าวเพราะว่าอะไร
เอ๊ <laughs> โลตัส4ประตูอะ นี่ import มาเลยนะเนี่ย รถยุโรปแท้ อันนี้เป็นเต็นท์ของเจ้าภาพอะ งาน Radwood นะครับ ขายเสื้อขายอะไรแบบนี้ มาดูรวยไม่รวยอะ แถวอย่างยาว โอ้โห คลิปที่แล้วก็มีคนแนะนำบอกให้เชียร์ R33 เลย รับรองเด็กนั่งหลังสบาย ผู้ใหญ่ก็นั่งสบาย ผมบอกไว้ในคลิปตาแบงค์อะ เข้าไปนั่งแล้วมันไม่ประทับใจ feel มันเหมือนรถเก๋ง ไม่ค่อยเห็นคนเอาพอสมาแต่งแนวนี้เท่าไหร่นะ แต่รู้ว่ามันมีคนทำแหละ แต่ไม่ค่อยเห็น อันนี้ก็หายากครับ
นะคะรถคันนี้ไม่มีท้ายครับ
อือฮึอันนี้ BM อะไรวะเนี่ยไม่ใช่ BM อันนี้มัน Alfa Romeo รุ่นนี้ก็ไม่เคยเห็นนะครับ รถหน้าตาแปลกๆ ตั้งแต่มาอเมริกาเพิ่งเคยเห็นเนี่ย Toyota Land Cruiser โอ้โห Mitsubishi คันนี้ก็ ขายด้วยนะ ขายอยู่ 8,000 เหรียญนะ เครื่องกริปเลย แต่สายพานสั่นแล้วอ่ะ <laughs> เขาขายไม่รู้ขายพร้อมคนข้างในด้วยหรือเปล่า ภาษาญี่ปุ่นอ่านว่าอะไรไม่รู้ ข้างๆรถ ผมอะไรขวา import เข้ามา ใครบอกว่าชาวอเมริกันไม่ชอบรถญี่ปุ่น อยากจะบอกว่าโคตรฮิตเลยแหละ อ้าว ฝั่งนี้บุบ บุบไม่เป็นไรเป็น prop กระแสนี้ก็เริ่มมาแล้วนะ เอารถแบบนี้มายกสูงแล้วก็ camping ว้า แต่ส่วนตัวนะครับ ผมว่า R32 เนี่ย มันสวยกว่า R33 นะ คือมันดูก็คือหนักไปทางคลาสสิกไปเลย แต่ R33 มันก้ำกึ่ง มันจะล้ำก็ยังไม่ล้ำ จะคลาสสิกก็ยังไม่คลาสสิกแต่แล้วแต่คนชอบอะนะ Celica GTS เปิดประทุนด้วย เฮ้ย
Have
น้องดี
Harold Oldenburg.
เอาไว้คันนี้ ลูก
I wanted to make a few brief announcements here. We have our Radwood Awards ceremony at the DJ booth at 3 p.m., so don't miss that.
ไม่สวยเลยเหรอ แล้วมันนั่งได้หลายคน เลยนะ
That is at the DJ booth at 3 p.m.
มันไม่มีขาย ในอเมริกาด้วยนะเนี่ย
The awards are very
โอ้สภาพดีมากอ่ะ
award. And last but not least, I wanted to mention
นี่ไง Type R แท้ครับ มาจอดในงานเลย กลางใจงานเลยนี่ DC2 Type R แท้
I believe right there on their
คันนี้เป็นไงลูก
check it out.
มาดูมาดู
Take away a beautiful
นั่งข้างหลังได้นี่ไง
golden
นี่
เอาไหมครับป๊าป๊า
ฮะ
จะมาเอาป๊าป๊าจะเอา
อยาก เอาเนี่ยป้าดูอยู่เหมือนกัน คันนี้ป้าก็เล็งไว้อยู่นะ เนี่ยถ้าได้มาจอดคู่กันเลย อ๋อแต่คันนี้4ประตูด้วยไอ้คันที่ป้าจะเอาเป็น2ประตู No swimming ถามจริง มีคนลงไปว่ายเหรอวะ <laughs> โอ้แต่น้ำแม่งอย่างกับทะเล ลมแรงมากที่นี่ นี่เป็นเฟอร์รารี่อีกรุ่นหนึ่งที่ผมชอบเลยนะ คือ ดีไซน์มันสวยอะ มาจนถึงปัจจุบันยังดูดีอยู่เลย ไฟหน้าเป็นสติกเกอร์
ว่าอะไรครับ
<laughs> มันเป็นรถแข่งไงครับ เขาไม่ต้องการไฟอยู่แล้ว NASCAR ทรงเก่าๆเลยฮะ โอ้โห เพิ่งเคยเห็นภายใน NASCAR แบบใกล้ๆ อะไรบ้างวะเนี่ย เหมือนเป็นแค่โครงเหล็กอะครับ แล้วก็เอา body ปลอมๆมาสวม <laughs> สีเหลืองจัดไป NSX สีเหลืองมันจี๊ดจริงๆ น้องดี น้องดี คันสีเหลืองนี้เป็นไง
มันแบบเหลือ มันแบบในเกมเลยอ่ะ
ชอบไหมครับ
ชอบครับมันเหมือนในเกมเลย
เดี๋ยวนี้อเมริกากำลังนิยมครับ เอาซีเวียมาลงเครื่อง LS แต่คันนี้ปิดฝากระโปรงได้ครับ ว้า สภาพกลิปอะกลิป ไงตาแบงค์ไง บอกแล้วให้อยู่ต่อ นี่ RX-7 ก็เยอะเหมือนกันนะ นี่ยังมีคนเล่นเครื่องโรตารี่อยู่เลยนะ ยังไม่เปลี่ยนครับ มาดูคันข้างๆนะฮะ สีเหลืองเหมือนกัน เรียบร้อยลง LS ไปแล้ว บอกเลยว่าคนชอบรถยุโรปไม่ควรพลาดครับคันนี้ หายากจริง สุดครับสุด คือรู้ว่ามันหายากอะแต่จำรุ่นไม่ได้ <laughs> แก๊งในฮิวสตันผมดีกว่า ใช่ นี่รถมาจากฮิวสตัน
Take it easy.
เยอะ นี่ของหายากอีกคันหนึ่งโคเวตรุ่นพิเศษ สภาพเงามาก เพิ่งจะเห็นไปกับตาแบงค์เมื่อเดือนที่แล้วนะฮะ ที่ร้านกาแฟ ออสตินก็เม เห็น Dodge Viper คันนี้แล้วนึกถึงคลิปที่กำลังดังตอนนี้ที่เป็น Viper แข่งกับ DC2 อะครับ แล้วก็แหกโค้งชนเสาไฟยับเลย คันนี้ก็เคยดูๆไว้นะ รถเล็กน่ารัก รับรองขับในอเมริกาเด่นแน่นอนครับ แต่ปัญหาคือ เราจะไม่มีอะไหล่เลยครับ ถ้ามีปัญหาซ่อมอะไรขึ้นมาอะไหล่ต้อง import เท่านั้น อันนี้คาปูชิโน่แต่งปีกเบ้อเร่อเลย มิตซูบิชิรุ่นนี้ไม่เคยเห็นนะ ตอนแรกมองท้ายนึกว่าเต้าหู้ นึกว่าเต้าหู้ wide body ดูดิ ด้านท้ายคล้ายเลย มองไกลๆตอนแรกนึกว่า AE86 wide body ไม่ใช่ มันคือมิตซู รุ่นอะไรก็ไม่รู้ ข้างประตูเขียนว่าเทอร์โบ เป็นรถสองที่นั่งนะฮะ รุ่นอะไรไม่รู้ใครรู้บอกหน่อย คันนี้รุ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ไม่เคยเห็นแต่สวยดีอ่ะ เป็นรถสี่ประตูที่แต่งออกมาแล้ว fitment ดูดีมากเลยอ่ะ ขับสี่อ่ะ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ใครรู้ตอบหน่อยอ่ะ <laughs> Thank you. น้องดี กินเสร็จแล้วใช้เด็กไปทิ้งถังขยะ น่ารักอ่ะฮึบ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 วิ่งมาแล้ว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 เฮ้ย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 
มาเร็วไหมครับ
มาเร็วจังเลยครับ ขอบคุณครับคันนี้ไม่ถ่ายไม่ได้ ไม่ถ่ายไม่ได้ สวยจริงครับ เดินไปนู่นแล้ว สวยจริงๆครับผมหมายถึงรถ นี่สวยจริง ไม่ถ่ายไม่ได้นี่ ดู diffuser ข้างหลังโหยติด tow hook ด้วย แล้วดูภายในดิ เก็บหนังอย่างดี
ใช่มีมีดด้วย
โอ้โห
แล้วป๊าป๊าครับ
สภาพดีมากเลย
มีมีดด้วยครับป๊าป๊า
แล้วก็มีดาบซามูไรด้วย
ใช่มีดับสมุไรด้วย
โอ้โห คันนี้จัดว่าหล่อเลย เข้าใจมาจัดที่นี่นะฮะ งาน car show ฮะ เด็กเบื่อก็สามารถเล่นเครื่องเล่นได้ เดี๋ยวลองดูว่าเล่นเครื่องเล่นได้หรือเปล่า แต่ว่าคนขับรถน่ารักมากเลย อะไร ผ่าน 43
ครับป๊าป๊า
ไป
มาให้อะไรอ่ะ
เอาไปให้เขาตรงนี้ไง ใช่ป่ะเปิดประตูแล้ว นั่งไหนดี Alright. แวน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 ว้าวลงแล้วลงแล้ว โอ้ยคลิกไว้คลิกไว้ โอ้ยกล้องกระแทก มัน ก็สนุกดีอ่ะ แต่ว่าสองรอบเอง มันไม่เร็วเลยนะ เออช้า
พี่คิดว่ามันจะเป็นแบบเหมือนอันโรโยนั้นเร็วมาก
ๆโอ้ไม่น่ากลัวเลยช้า
รถใต้เร็วมากเลยนะ
ไปแล้วมินิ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 ว้าวสเก็ตสาว
มาดูสิ
เวลามาดูงานรถแบบนี้มีความสุขครับ <laughs> มาน้องดี นี่ โอ้โห อันนี้ Mugen ทั้งคันเลย ล้อ Mugen ชุดแต่ง front ท้าย Mugen Mugen ยันเครื่อง วู้ เทอร์โบ Mugen ด้วยเฮ้ยเอาเรื่อง ผมว่า Mugen Prelude Gen 5สวยนะ แต่ Mugen Prelude Gen 4ดูแปลกๆ ปีกหลังก็ Mugen แท้ พวงมาลัยก็ Mugen ที่พวกที่เอากระบะมาโชว์นี่คือขนกลับเป็น trailer กันอย่างนี้เลยเหรอวะ คืออะไรอ่ะ ขนขึ้น trailer กันแบบนี้เลย เป็นกระบะซิ่งทั้งแก๊งเลยอ่ะ กระบะแบบยุค 90 น่ะ น้องดีมันสงสัย บอกอะไรอยู่ข้างหลังพุ่มไม้นี่ มาอยู่อะไรเปลี่ยวๆอย่างนี้ เดินไปดูดิ อะไรอ่ะ โอ้ ลมเย็นไหม เย็นไหมครับ
พระน้องเนยกำลังจะปลูกเรา
ลมแรงมากเลย ไม่รู้เหมือนกันครับ โอ้โห วิวแบบโอเพ่นมาก เปิดสุดๆ ไปกลับบ้านละ